อี พี สองมาอีกแล้วนะ ใช่ นี่คือ อี พี สอง นั่นแหละ เชฟเชฟ ทำดีๆนะ
จ้า
นี่ไงโลหะ อันนี้เอาไปทำอะไรรู้ไหม อันนี้เอาไปทำอะไรรู้ไหม
ไม่ทำเงี้ย
ทำงี้ไงทุกคน เออ ทำแบบนี้แหละครับ
แล้วถ้าทุกคนหันหน้าไปทางนี้ ก็จะเจอ
มนุษย์ วันนี้ผมจะพามาขึ้นต้นไม้นะครับ อูอุกะอุกะ อู้
เอามีอะไร ไม่มีอะไรครับ
ใช่ครับ ไม่มีอะไร งั้นผมขอตัดไปตอนที่เจอเลยนะครับ นะ ขอตัดไปตอนที่เจอเลยก็แล้วกันไป เนี่ยครับ นี่นะ หน้าพื้นผม อ่า หน้าพื้นผมเป็นแบบนี้แหละ ไปเลยครับ